The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ @thehuntshop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่ผมพี่น้ำคนเดิมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาไกด์ raid boss อันใหม่นะครับลิงชาแมนนั่นเองนะครับผม ที่ใครหลายคนบอกว่าพี่มันเล่นยากมากเลยนะไม่ยากนะครับบอกตรงนะครับตัวนี้คือง่ายนะครับง่ายกว่าไอ้ caster อันที่แล้วเยอะเลยนะครับเพียงแต่ว่า เวลามันเกิดการ sync โซ่กันเนี่ย ให้ตัวละคร3ตัวนะครับ มาอยู่ใกล้กันแค่นั้นเองนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นตัว free day ครับคืออิสระเลยนะครับผม เนี่ยสำหรับผมเปิดมาผมจะรีบกด ulti นะเพราะว่าบอสมันจะระเบิดพลังทำให้เรากระเด็นออกไปไกลๆนะครับผมประมาณนี้แล้วก็อย่าไปอยู่ใกล้มันมากนะครับมันจะระเบิดอย่างนี้ส่วน wave แรกนะครับมีโทเทมขึ้นมาไม่ต้องสนใจโทเทมก็ได้นะยิงบอสอย่างเดียวเพราะโทเทมอันเนี้ยเห็นไหมวงมันเล็กนะครับผมไม่ต้องสนใจเลยบอสอย่างเดียวนะครับยิงบอสอย่างเดียว นะครับ phase 2ก็เหมือนกันนะครับ phase 2บอสมันจะ เอาโล่ออกมานะครับพร้อมกับมีโทเทมขึ้นมา4อันที่เป็นโทเทมแบบ เป็นเลเซอร์อันนั้นก็ง่ายๆเลยครับยิงแต่บอสอย่างเดียวเลยนะไม่ต้องสนใจอะไรคือเก็บ ulti ไว้เนี่ยเวลาเกิดโซ่นะให้อยู่ใกล้ๆกันเอาไว้นะอย่าเดินหนีนะ ส่วนใหญ่ผู้ที่เดินหนีเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของโซดานะเพราะว่าเวลากด skill แล้วมันชอบไปตีเลเซอร์นะครับเนี่ยตรงเลเซอร์เนี่ยเดินขึ้นเดินลงหลบก็ได้นะเดินขึ้นลงลงแต่ว่าเน้นบอสอย่างเดียวไม่ต้องสนใจเลเซอร์นะครับ เน้นบอสให้โล่แตกให้ไวที่สุดถ้าโล่แตกปุ๊บเลเซอร์ก็จะหายไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี skill เท่าไหร่อัดไปให้หมดนะครับ บอกเลยว่า raid boss รอบนี้นะครับ buff ธาตุไฟกับ buff ธาตุแสงนะครับถ้าเอา คุกกี้2ธาตุเนี้ยเข้ามาก็จะเล่นง่ายนะครับ ถ้าเอาธาตุอื่นเข้ามาก็อาจจะ damage drop ลงนิดนึงนะครับแต่ก็ผ่านได้นะครับไม่ได้ยาก นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องอยู่เป็นกลุ่มนะครับสำหรับแค่3ตัวละครนะนี่มันจะมีรูปขึ้นหัวก่อนนะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเฮ้ยจะมีแสงเลเซอร์มาผูกมึงแล้วนะ ถ้าเกิดแสงเป็นสีแดงก็คือมันจะลดเลือดแบบรัวๆเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นสีเขียวก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมปกตินะครับหลบง่ายกว่าพายุอีกนะครับ <laughs> เอาตรงนะคือแค่อยู่รวมกลุ่มกันส่วนอีกตัวหนึ่งที่ไม่โดนโซ่เนี่ยคือ free day ได้เลยนะครับผมจะไปทางไหนก็ได้นะแต่ก็ ช่วยเพื่อนนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับเมื่อบอสเลือดครึ่งหลอดนะครับ มันก็จะ เป็นอย่างนี้นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับมันจะชูไม้เท้าขึ้นแล้วก็ระเบิดออกมาทำให้เราแยกกันนะครับจังหวะนี้รีบตีบอสนะไม่ต้องสนใจโทเทมหรือว่าจะตีสักทางหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับ wave สุดท้ายนะครับตรงนี้นะที่มันปล่อยพิษเนี่ยตีสักทางหนึ่งก็ได้เพื่อให้เรายืนอยู่ตรงฝั่งเนี้ยไม่ไปแบบโดนพิษประมาณนี้แต่จริงๆไม่ต้องตีก็ได้นะตีแต่บอสตรงกลางอย่างเดียวนะครับผมถ้าโล่มันแตกเร็วก็ อาจจะจบไวนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็มีทุกอย่างก็ใส่เข้าไปให้หมดนะครับผมประมาณเนี้ย คืออย่าจากกันนะตรงเนี้ยให้ตีตรงกลางนะครับผมตีโทเทมตรงกลางให้แตกนะพอแตกปุ๊บเราก็จะสบายแล้วนะครับเพราะว่าโทเทมที่เหลือเนี่ย มันเป็นโทเทมอันเล็กๆนะครับระเบิดค่อนข้างแบบนิดเดียวนะครับยกเว้นตรงกลางนะเอาตรงกลางให้แตกก็คือจะปลอดภัยนะครับแต่ไม่ต้องตีให้แตกก็ได้นะใครที่อึดๆถึกๆยิ่งมีพริกป่นนี่ยิ่งไม่ต้องตีอะไรเลยตีแต่บอสอย่างเดียวนะครับผม ประมาณนี้นะครับก็ตีบอสไปเรื่อยๆนะบอสก็ตายนะใครถ้าเกิดว่าเราโดนดีดเนี่ยก็รีบกลับมาหาเพื่อนให้ไวที่สุดนะครับมันก็จะ เลือดไม่ลดนั่นเองนะครับผมก็ตีตีไป ในคลิปผมก็ ตีจนแบบ ตีไปหลายรอบนะครับ กว่าจะผ่านนะ <laughs> เจอแบบว่าแต่ละทีมเนี่ยโอ้โหคือพุ่งเข้าไปตีโทเทมอะแล้วแยกกันอะบอกโอ้โหลดเลือดกระจายตายรัวๆนะครับผม ประมาณนี้ครับก็ชนะบอสได้แล้วนะบอกเลยว่าบอสตัวเนี้ยง่ายกว่าแคสเตอร์เยอะเลยนะครับแคสเตอร์ยังยากหน่อยเพราะว่ามันสมุนมันเยอะไง skill มันตีสมุนมั่วไปหมดเลยอะ โอเคแล้วในคลิปเนี่ยผมก็ได้กล่องรุ้งด้วยนะครับเพราะว่า มันเต็ม 6,000 แล้วนั่นเองนะครับแล้วดูของที่ผมได้ดิ คือผมโคตรเสียใจเลย <laughs> ได้ของซ้ำด้วยนะเสียใจมากครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปในวันนี้ใครชอบฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปต่อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายครับ